สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จากฟอร์ดพระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับมาเจอกับอีกหนึ่งคันเลยนะครับที่เป็นตัวในตำนานนะครับและเรียนกันแบบนี้เลยว่าในประเทศไทยณตอนนี้นะครับตัวนี้รุ่นนี้ เหลือไม่กี่คันแล้วครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นคันสุดท้ายในประเทศไทยก็ได้นะครับกับเจ้าคันนี้ข้างผมเลยนะครับเป็น Ranger DBL นะครับ WILDTRAK 4x2 นะครับ 6MT เป็นเกียร์ manual 6 speed ครับ เป็นตัวที่คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ทักมาพูดคุยสอบถามกับผมว่า ตัวนี้รุ่นนี้ยังมีไหม ตอนนี้นะครับที่ฟอร์ดพระประแดงเรามีพร้อมจำหน่ายครับ คันเดียว คันสุดท้ายครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งว่าอาจจะเรียกว่าเป็นคันสุดท้ายในประเทศไทยก็ได้ แต่ก่อนจะไปรับเจอรับฟังแคมเปญนะครับที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้นะครับความพิเศษสุดๆ ในตัว Limited ในรุ่น WILDTRAK 6MT นะครับผมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับข้างผมนะครับเป็นสี Sedona Orange นะครับเป็นสีพิเศษนะครับด้วยสีพิเศษตัวนี้นะครับบวกกับราคาค่าตัวนะครับสุทธิแล้วของ Ranger DBL นะครับ WILDTRAK 6MT คันนี้นะครับราคาค่าตัวสุทธิอยู่ที่เป็นราคาค่าตัวสุทธิเลยนะครับที่ เบ็ดเสร็จแล้วของเจ้าคันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 261 0523 นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจากฟอร์ดพระประแดง ยินดีพร้อมเสิร์ฟครับเรียนแบบนี้ว่าคันนี้คันเดียวคันสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวไปรับฟังสเปค แล้วก็แคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้กันว่าเฟี้ยวฟ้าวเด็ดขนาดไหนเรียนแบบนี้นะครับมีลูกค้าถามมาหลายท่านนะครับในคอมเมนต์ของช่องทาง YouTube นะครับในช่อง BRUNO FORD นะครับแต่ผมหาไม่เจอนะครับท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่เรียนแบบนี้ครับต้องรีบครับคันเดียวคันสุดท้ายเท่านั้นครับผมไปครับไปรับเจอกันเลย โอเคครับคุณลูกค้าอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ DBL WILDTRAK 4x2 6 MT นะครับเกียร์ manual 6 speed ตัว Limited ผมคิดว่าเป็นเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยและตอนนี้นะครับที่เรายังมีอยู่ในสต็อกนะครับรอส่งมอบไปกับทางคุณลูกค้านะครับในสี Sedona Orange นะครับสีพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับรวมสีพิเศษเข้าไปแล้วราคาค่าตัวสุทธิจะอยู่ที่1ล้าน 34,000 บาทนะครับโปรโมชั่นรับฟังดีๆเลยครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับและอยากได้ดอกเบี้ยน้อยๆนะครับถูกๆช่องผมนะครับ BRUNO FORD จัดให้เลยครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25% นะครับรับดอกเบี้ยเลยครับ 0% นาน 4 ปีนะครับ 0% นาน 4 ปี ดาวน์ 25% คุณลูกค้าตกผ่อนต่อเดือนนะครับประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับเรียงกันแบบนี้เลยนะครับผมคำนวณมาให้เสร็จสรรพแล้ว 4 ปี 0% ผ่อนต่อเดือนประมาณ 16,000 กว่าบาทครับหรือท่านใดอยากยืดอายุการผ่อนขึ้นไปอีกหน่อย ผมจัดให้อีกครับ โปรพิเศษไปเลย 0.99% ครับคุณลูกค้าที่ 5 ปีหรือ 60 เดือนนะครับ รับไปเลยครับ เพียงดาวคุณลูกค้าดาว 25% 5 ปี 0.99% คุณลูกค้าจะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 13,500 กว่าบาทครับไม่ข้าม 600 บาท เอาแบบนี้กันเลยครับคุณลูกค้าดอกเบี้ยสุดพิเศษกันเลยหรือท่านใดนะครับต้องการตัดสดนะครับผมมีส่วนลดให้เรือนแสนเลยเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0922610523 นะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยผมขึ้นทั้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็ QR code ไลน์ไว้ให้แล้วยังไงทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับเรียนแบบนี้ครับคุณลูกค้าว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อยู่ในตำนานซึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับจากทาง Ford Thailand นะครับแต่ที่ทาง Ford พระประแดงเรานะครับมีเหลืออยู่อีกหนึ่งคันนะครับพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่พร้อมทักเข้ามาจองเข้ามาจับเป็นเจ้าของของเจ้าคันนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าคุณลูกค้าทักในคอมเมนต์ไหนคลิปไหนนะครับมีคุณลูกค้าทักมาหลายท่านเลยนะครับในเกี่ยวกับรุ่น BBL นะครับ Wildtrak 4x2 เกียร์ manual ตอนนี้ผมจับมาให้แล้วครับ ผมไปเสาะหามาให้แล้วครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับผมเรียนแบบนี้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยครับกับคันเดียวคันสุดท้ายอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับอาจจะเป็นคันสุดท้ายในประเทศไทยก็ได้ท่านใดหาอยู่ต้องรีบแล้วครับมาครับเดี๋ยวมาเดินดูสเปครอบคันว่าโรงงานให้อะไรมาบ้างนะครับในรุ่น Wildtrak 6MT นะครับ เกียร์ manual 6 speed คันนี้กันไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตเลยนะครับว่าความเด่นชัดของรุ่น Wildtrak อย่างแรกเลยนะครับจะมีกระจังหน้านะครับตัว H สีเทากาไฟนะครับพร้อมกับลิ้นล่างนะครับที่เป็นสีเทานะครับเทาอ่อนตัดมากับตัวสีรถซึ่งเป็นสี Sedona Orange นะครับและตัวรังผึ้งนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับพร้อมกับโลโก้ Ford ก็เป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โคมไฟนะครับเป็นโคมไฟแบบ multi reflector นะครับหลอด LED สีขาวนะครับเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมไฟ daytime รูปแบบ C-clamp นะครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านล่างนะครับก็เป็น LED สีขาวเช่นกันนะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะยังคงไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีตัวเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าครับจะเป็นตัว6 manual 6 speed นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed ลองไล่เดินดูนิดนึงครับเห็นไหมครับว่าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆครับ นี่ล้อนะครับเป็นล้ออลอยจากโรงงานสีเทากาไฟนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ 265 นะครับ 65 R18 เป็นล้อขนาด 18 จากโรงงานด้วยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ตัวครีบด้านข้างนะครับจะบ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นตัว single turbo นะครับเพราะเขียนคำว่าเทอร์โบตัวเดียวนะครับเป็นสีดำหยาบนะครับตัดมาด้วยสีดำที่ตัวหนังสือคำว่าเทอร์โบคาดมาด้วยสีเทากาไฟนะครับแล้วก็หูกระจกนะครับก็จะเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันครับตัดกับสีรถผมบอกเลยครับว่าสีส้ม Sedona Orange นะครับเป็นสีที่สวยงามมากนะครับผมเจอเคลือบแก้วไปหนึ่งทีผมรับประกันเลยครับว่าเงาตาแตกแน่นอนนะครับในส่วนของคิ้วล้อนะครับที่ให้มาจากโรงงานจะเป็นสีดำด้านนะครับคุณลูกค้าขนาดโดยประมาณ 3 นิ้วผมนะครับวางลงไปนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์นะครับของรุ่น Wildtrak นะครับจะมีราวหลังคาด้านบนนะครับเป็นสีเทาตัดมาด้วยนะครับคุณลูกค้าราวบันไดนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำผิวหยาบกันลื่นตัดมาด้วยสีเทานะครับมือเปิดประตูต่างๆ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมมากับนี่เลย เอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ roll bar ด้านหลังนะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัดกับสีตัวรถพร้อมกับสีเทาที่เป็นแขน คาดยาวมานะครับสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับแล้วก็ความพิเศษนะครับในชุดช่วงล่างของตัวรุ่น Wildtrak นะครับจะได้โช้คอัพเป็นแบบ monotube ด้วยแก๊สกึ่งน้ำมันด้วยนะครับคุณลูกค้า หล่อลงตัวสวยงามจริงๆครับพร้อมกับที่เหยียบขึ้นบันไดในด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ half LED ครับคุณลูกค้าเป็น LED ครึ่งหนึ่งแล้วก็หลอดฮาโลเจนครึ่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับมีเตือนกันชนมาให้นะครับคุณลูกค้าขนาดเป็นตัวเกียร์ manual นะครับมีมาให้ถึง 4 จุดนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆเลยนะครับนี่จะมีเตือนกันชนด้านหลังมาให้นะครับผมเห็นไหมครับมีมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วสีของ บันไดท้ายนะครับจะเป็นสีเทากาไฟตัดมากับสีดำหยาบนะครับกันลื่นด้วยนะครับนี่มีมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับที่มีมาจากโรงงาน แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า Wildtrak เป็นอะคริลิกดำนะครับที่ฝาท้ายนะครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่พร้อมกล้องมองหลังนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ มือเปิดมีครับตัวล็อกกุญแจล็อกฝากระบะท้ายมีมาให้นะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมลองเปิด แล้วก็ฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบ Easy Lift ผ่อนแรงด้วยนะครับคุณลูกค้า Wildtrak 6 MT ให้มาไม่ขี้เหร่นะครับผมบอกเลยนะ แล้วนี่ครับด้านหลังมีปลั๊ก power แบบ DC 12 โวลต์และ AC 230 โวลต์มาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลย สายแคมปิ้งนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านใดที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูของ Ford เรา แล้วเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพลาดไม่ได้เลยกับคันนี้นะครับผมบอกแล้วว่าหนึ่งเดียวในไทยแลนด์เท่านั้นนะครับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณลูกค้ารอพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเลย ท่านใดที่ทักผมเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วครับต้องรีบคันเดียวคันสุดท้ายเท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของแถวหลังก่อนเลยนะครับเอกลักษณ์ Wildtrak นะครับสีดำเดินมาด้วยด้ายสีเหลืองนะครับตัดกันมานะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับแอร์ราวหลังนะครับมีมาให้เห็นไหมครับคุณลูกค้าพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ช่องเสียบปลั๊ก power แบบ AC 230 โวลต์ด้วยนะครับเบาะภายในเป็นสีหนังดำนะครับเห็นไหมครับว่าหล่อสวยงามจริงๆครับและเดินตัดมาด้วยด้ายสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยเฮ้ยด้ายสีเหลืองตัดมานะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับลองดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับไล่ตั้งแต่แผง มือเปิดประตูเลยเห็นไหมครับว่าสวยหล่อลงตัวจริงๆครับผมบอกแล้วว่าสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย e-pass ไฟฟ้านะครับพร้อมปุ่มปรับนะครับฟังก์ชันโหมดต่างๆนะครับที่อยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับหล่อลงตัวสวยงามนะครับและนี่ครับพระเอกของงานเลยนะครับเกียร์ manual นะครับ6 speed ครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ชื่นชอบในเกียร์ manual ผมบอกแล้วครับว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลยและคันนี้นะครับต่อให้เป็น4x2 6 AT ก็ตาม 6 MT ก็ตามนะครับได้เป็นดิสเบรกแบบ 4 ล้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีมาให้เลือกใช้ถึง 4 โหมดนะครับสามารถปรับเลือกได้เลยนะครับคุณลูกค้าตรงกลางนะครับมี wireless charger นะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB แบบ Type C มาให้ด้วยนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิอิสระแยกซ้ายแยกขวาได้เลยนะครับแล้วก็หน้าจอ Sync 4A ตรงกลางขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้า ดูที่คอนโซลได้เลยครับคุณลูกค้าหล่อสวยงามจริงๆครับเอกลักษณ์เลยมี ตัวหนังสือ Wildtrak นะครับคาดมาด้วยเส้นด้ายสีเหลืองนะครับตัดมาด้วยสีดำเงานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak เลยนะครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้เลยครับกับดอกเบี้ยสุดพิเศษที่ 4 ปี 0% หรือ 5 ปีรับไปเลยครับ 0.99 นะครับเพียงคุณลูกค้าดาว 25% หรือท่านใดนะครับต้องการตัดสดนะครับผมเรียนแบบนี้เลยว่าส่วนลดก็มีให้เจ็บจุกไม่แพ้กันครับคุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูเจ้าหนึ่งเดียวนะครับตอนนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยก็ยังว่าได้นะครับเพราะว่าหายากมากแล้วก็มีลูกค้าสอบถามกันมาหลายท่านมากครับสำหรับในรุ่น DBL นะครับกระบะยกสูง Wildtrak เกียร์ manual 6 speed นะครับกับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้กันเลยนะครับเน้นย้ำอีกทีเลยนะครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25% นะครับในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับรับเลยครับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 4 ปี 48 งวด 0% รับไปเลยครับคุณลูกค้าผ่อนต่อเดือนประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับหรือท่านใดอยากยืดอายุปีออกไปอีกหน่อยนะครับดาวน์ 25% เช่นกันครับคุณลูกค้ารับเลยครับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0.99% นาน 5 ปี 60 งวดครับผ่อนต่อเดือนประมาณ 13,000 กลางๆนะครับไม่ข้ามนี้นะครับไม่ถึง 14,000 โอ้โหจะเอาแบบไหนกันครับสำหรับตัวรุ่น 4 ประตูยกสูงตัวพิเศษนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ manual ด้วยเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งครับว่าทาง Ford เราเองเนี่ยกระบะ 4 ประตูยกสูงนะครับ แทบจะไม่ได้ผลิตตัวที่เป็นเกียร์ manual ออกมาแล้วนะครับคุณลูกค้าส่วนมากจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติทั้งหมดนะครับแต่ว่าคันนี้มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากเป็นรุ่น Wildtrak นะครับและเป็นเกียร์ manual ด้วยนะครับท่านใดกำลังหาอยู่พลาดไม่ได้เลยครับกับคันเดียวคันสุดท้ายและเป็นสีพิเศษด้วยนะครับเรียนกันแบบนี้เลยใจร้อนนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0922610523 นะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมขึ้นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ QR code ไลน์แล้วนะครับท่านใดสนใจเรียนแบบนี้แล้วครับว่าต้องรีบแล้วครับคันเดียวคันสุดท้ายเท่านั้นโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Wildtrak ตัว Limited ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับ Ranger หรือ Everest รุ่นไหนและโปรโมชั่นกระหน่ำกระหน่ำแบบไหนอีกยังไงฝากคุณลูกค้ากดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและแคมเปญดีๆที่ช่อง BRUNO FORD จัดให้กับทางคุณลูกค้าที่เป็น FC ในช่องอย่างเป็นประจำสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ